พี่เอาคนไหนวะ ไหนใช่หรอ
ตรงกลางมาซ้าย
คนต่อคนที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แต่งหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันของเธอไว้ในหัวใจดวงนี้แต่ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายพร้อมกันคนขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบางสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน ขอเสียงคนมีความรักหน่อยครับ ฉันคงได้แต่ภาวนา หวังแค่เพียงคาถาที่มีจะคอยมัดใจของเธอไว้ ขอให้ความรักสดใส กลัวว่าเธอจะหมดรักกัน กลัวว่าใครคนนั้นจะคอยมาทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันก็คงต้องปวดใจ คนเดียว พร้อมกันพร้อมครูพร้อมกันไป ฉันจึงเป่าคาถา จะขอความรักทั้งหมดไว้ในหัวใจของฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบางสายตา ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน อยากขอให้รักฉันบางสายตาให้เธอมองมาที่ คนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร
เดี๋ยวผมนับหนึ่งถึงสามพี่ๆชาวโคตรคูล ร้องคำว่านอกจากฉันพร้อมกันโอเคไหมจ๊ะ
ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร
หนึ่งสองสาม
นอกจากฉัน
ขอบคุณครับ
ทำไมมันเหมือนไม่ชัดเลยวะ
ตื่นเต้นมากเลยนะครับ ดีใจมากที่ได้แบบว่ามาแฟนมีตโคตรคูลและน่าจะเป็น ครั้งแรก ของผมด้วยครับแล้วก็ตื่นเต้นมาก อยากบอกว่าผม ในอาชีพศิลปินผมนี่เติบโตได้ ผ่านมา แต่ละปีแต่ละปีได้ ก็เพราะเจอพี่ๆเพื่อนๆให้โอกาส ในวงการบันเทิงนะครับ ดีใจมากครับ อย่างโคตรคูลก็เช่นกันพี่ป๊อปก็พาผมไปออกโคตรคูลเรื่อยๆจนแบบว่า ผมได้เหมือนเป็นส่วนหนึ่งได้เข้าใกล้แฟนๆที่น่ารักน่ารักของโคตรคูลนะครับ อ่าตื่นเต้น บทเพลงต่อไปนะครับ ขออนุญาตว่างกับอ่า ผมเชื่อว่าบางบางทีชีวิตเรามันก็ไม่ได้ง่ายนะฮะ ขอแค่หัวใจเราแข็งแรงนะครับ เพราะว่าหัวใจเรามันหัวใจสะออนนะนะ
กว่าจะรู้จักจำตัวก็ชอบช้ำเจ็บมาแล้วไม่จำไม่จำหัวใจสะอ่อน กว่าจะรู้จักจำใจต้องชอบช้ำ กว่าจะคิดเข้าใจ บางทีมันก็สายเกิน ผ่านมาแล้วผ่านไป ยังไม่คิดไม่ผิด ผ่านมาได้ก็บุญแล้วเหลือแต่ตัวเปล่าๆรักมีไว้ให้ใส่ใจ รักมีไว้เคียงคู่ รักมีไว้ให้เชิดชูเคียงคู่คนทุกคน มีหัวใจไม่จำน้ำคำที่เคยหลอกลวง ไม่เคยห่วงเคยหวง ว่าตัวจะช้ำเท่าไร ก็หัวใจเจ้ากรรมชอบช้ำแล้วยังชอบหลอก ว่าตามทำนอง ก็คนหัวใจสะอ่อน กว่าจะรู้สึกตัว ตัวก็ชอบช้ำอีก เจ็บมาแล้วไม่จำไม่จำหัวใจสะอ่อน โอ้ โอ้ โอ้
หัวใจไม่จำน้ำคำที่เคยหลอกลวง ไม่เคยห่วงเคยหวง ว่าตัวจะช้ำเท่าไร ก็หัวใจเจ้ากรรมชอบช้ำแล้วยังชอบหลอก ว่าตามทำนอง ก็คนหัวใจสะอ่อน
ผ่านมาได้ก็บุญแล้ว ก็คน หัวใจ สะออน ขอเสียงให้กับพี่แบงค์หน่อยแล้ว โคตรครูจ๋า โคตรครูจ๋า เรามาเสริมบั้งไฟกันหน่อยไหมจ๊ะ ลุกขึ้นมา โอ้เจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแล้งก็ร่วงก็เลยฝนพอตกก็หอยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลที่ถึงเมืองก็ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ้ ละนอ ยังโตที่ตกยังโตที่ตกยังโตที่ตก เขายังห่างยังก็เขายังคงเฮายังคงใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับยากลับไปไกลโอ้ฮะโอ้ ละนอ ออกจากเมืองที่มันไกลไกลมาโอบกอดความรักที่เฮายังอยู่ที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักทางใจให้หายเหนื่อยโอ้ ที่หัวหน้าแผ่นดินอีสาน เอาเสีย บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอาจุดบั้งไฟใกล้บนเมืองตกอ่อนวอนฟ้าใกล้บนเมืองตกตกในน้ำตาที่นกตกกล้วยกล้วยหากล้วยอันวีโอ้โห บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกเอาอยู่เมืองหลวงก็ไปจนเมืองโศกกลับบ้านเฮาเมืองเมืองคนโศกกลับขึ้นมาแล้วมันต้องกันสักลากลับขึ้นมาแล้วไม่ต้องสักทีโอ้โห โอ้ พร้อมกัน อาสงการได้ละไปเจ้าว่าเต้าที่ทอดเด้จนหัวใจปวดร้าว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 ไม่รู้ว่าคุณอยู่บนไหน พรน้ำเจ้าเดือไอ้ยังทำมวนคิดถึงเจ้าเอ้าเซ่ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสตายมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักความใจหายเหนื่อย หายเหนื่อยมา อีสานสองมือ โคตรคูลเอ้ย
เว้ยเว้ยเว้ย
เซอร์ไพรส์พอหรือยังวะ
Mister JoeyPhuwasit, you know what I'm saying? I don't know what I'm saying. I know.
ไอ้เชี่ย
แม่
โจอี้ คือกูไม่รู้จะพูดกับมึงยังไงวะ
เออ
แต่ว่า วันที่กูเจอมึงวันแรกนะ
ครับ
กับวันที่กูนั่งดูมึงข้างเวทีเวทีโจอี้ ไอ้เหี้ยมึงมันยอดเยี่ยมมากเลยว่ะเสียงดังให้กับโจอี้ทีได้ไหมครับ ไอ้เหี้ยมัน มันเหมือนกูกูเห็นงานลูก เล่นงานโรงเรียนอ่ะ
เออ
ไอ้เชี่ยมึงต้องขอบคุณพี่ป๊อปเลยนะว่า
ไอ้ของกูจะเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ที่เขาพามารู้จักกันแล้วก็ให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในแคมปิ้งซึ่งนี่คือแขกรับเชิญที่มาแคมปิ้งสามครั้ง
สามครั้ง
ครับสุดยอดมากที่สุด maximum เลยทีเดียว
แต่ว่าผมจะบอกงี้หลายๆคนจะมองว่าโจอี้มันเปลี่ยนแปลงไปอะไรขนาดไหน
เออ
มันยังเหมือนเดิม
เออ
ไอ้โจอี้
ครับ
พูดคำคมๆกับคนดูโคตรคูล
พูดความประทับใจในแฟนๆโคตรคูลหน่อยโจอี้
ไอ้เนี่ยสุดๆตลอดเวลาที่ผ่านมา
เวลาของมึงละ
อ่า ดีใจนะครับดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ <laughs> โอ้พี่ป้อง
โอเค เอางี้นะถ้าเข้าหลังแนะนำก็คือร้องเสร็จกลับเลยนะไม่ต้องรอสัมภาษณ์
เอออ่าหลักๆแล้วก็ขอบคุณโคตรคูลนะครับคือตลอดเส้นทางการตามหาความฝันของผมก็ระหว่างที่ได้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ระหว่างทางที่ได้สนับสนุนกันก็คือโคตรคูลนี่แหละครับที่ให้โอกาสผมแล้วก็พี่ป๊อปนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็พี่โอ๊ตขอบคุณมากครับ
เออโจอี้ภูวศิษฐ์
โจอี้ครับ
ครับ
มึง โจอี้มึงมึงมึงเป็นมันมันยอดเยี่ยมมากๆเลยว่ะไอ้ที่ดูเมื่อกี้มึงแบบพลังงานเอ่อเสียงกรี๊ดที่ทุกคนต้อนรับมึงมึงประสบความสำเร็จแล้วหลังหลังจากนี้
เออ
ก็ ฝากวงการเพลงกับกับมึงด้วยเพราะพวกกูสองคนน่าจะไม่ไหวแล้วล่ะ เพราะว่าจาก Hit Me Up เมื่อกี้กูว่ากระดูกกูร้าวแล้ว
ต้องต้องฝึกบัดเดาเยอะๆนะ
โอ้
อ่ะอะไรนะอยากเห็นไอ้โจอี้ Hit Me Up เหรอ
ยังไงนะพี่ป๊อป
มีคนโบกมือนะอยากดูหรือไม่เอาฮะ โอ้ แป๊บนึงนะฮะคนที่มาที่นี่เขาไม่ได้ทำได้ทุกอย่างนะฮะ อยากเห็นพี่ป๊อปเหรอ ไม่ไม่ไม่ มึงต้องคุกเข่าเลยไอ้ท่าเด็ดมันคือไอ้ท่าเด็ดมันคือเออ
Hit me up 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 all night ให้เธอพอใจ
เฮ้ย สิ่งหนึ่งที่กูรู้สึกเลยนะมึงไม่ได้เต้นเก่งนะแต่มึงลุกเองได้มึงเก่งว่ะ ในใจเมื่อกี้กูคิดว่ากูต้องช่วยมึงแล้วนะแต่มึงไม่ดีดขึ้นมาเหมือนกังฟูแพนด้าเลยอ่ะ
มึงไม่เคยรู้เรื่องนี้คนที่สอนกูก็คือไอ้โจอี้เนี่ยแหละ
เอา แหมกูเลยชอบการโยนกันเหลือเกิน นี่คือแขกรับเชิญที่นะครับพี่ป๊อปเนี่ย ดูแลโจอี้ตอนนั้นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอยากให้มาป้วนเปี้ยนอยู่ในโคตรคูลป้วนเปี้ยนอยู่ในแคมปิ้งแล้วก็เราก็ยินดีมากเพราะว่า อี พี แรก ที่ไปถ่ายบ้านพี่ป๊อป
ครับ
แล้วโจอี้เข้ามาต้องเรื่องผี
ใช่
ถึงวันถึงวันนี้แล้วนะผมยังไม่รู้ผีออกตอนไหนเลย คือกูกูพยายามกลับไปดูนะคลิปเก่าๆอ่ะตอนไอ้โจอี้มาแล้วกูก็ดู ผีออกเมื่อไหร่นะ โจอี้มึงเล่าวนไปแล้วกูอยากถามผีออกกี่โมง โอ้โหแต่วันนี้น้องเป็นศิลปินที่ทุกคนนะครับชื่นชอบเพลงแล้วก็ ประสบความสำเร็จ
ครับผม
ฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับกับโจอี้มีงานต่อๆไปโปรเจกต์ต่อๆไปหรือเพลงอะไรต่อไปก็คือฝากน้องที่น่ารักของเราด้วยโจอี้น่ารักเสมอต้นเสมอปลายมาก
เออ
คุณ
ครับ
เอางี้ โจอี้คิวงานล่าสุดเนี่ยที่ไกลที่สุดตอนนี้คิวงานโจอี้เมื่อไหร่แล้ว
ถึงปีปีนี้ปีหกเจ็ดใช่ไหมครับ
อ่า
ปีหกอ่าหกหกแปดแล้วมั้งครับ
นั่นแน่
เฮ้ย แฟนๆโคตรคูลมึงใจเย็น คิวนี่คือถึงปีหกแปดแต่โคตรคูลโทรไปว่าจะมีงานแฟนคอนงานนี้โจอี้เคลียร์งานทุกอย่างแล้วก็มางานนี้ให้ครับตบมือให้กับโจอี้ด้วย
ครับผมครับ
ไม่รู้ว่าวันนี้งานที่เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่คิวงานน้องยาวมากแต่น้องสละเวลามาเพื่อมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับเพราะว่านี่คือหนึ่งใน
อ่า
เอ่อเป็นน้องๆที่เรารักแล้วก็ทำให้เขาเติบโตจากรายการของเราด้วยยอดเยี่ยมสุดๆเลย
ครับ อ่ะโจอี้มึงมีอะไรจะพูดกับพี่โอ๊ตไหมก่อนจะจากลาไปนี่คือบุคคลที่ให้โอกาสกับมึง
ฮะ แล้วกูจะรู้เรื่องไหม
มึงฟังมัน
โอเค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 
นี่คือผู้มีบุญคุณคนหนึ่งในชีวิตของมึง
ไอ้ไอ้เหี้ยไม่ใช่แค่กู มึงก็ด้วยนี่แฟนๆโคตรคูลทุกคนชอบเพราะว่า อี พี ที่โจอี้มาออกเอ่อ อี พี สองนะที่พี่ลุลามาแล้วก็โจอี้ร้อง
ดวงเดือน
โอ้โหอันนั้นคือ คนก็ยังกลับไปดูอยู่ยอดเยี่ยมมากครับก็เป็นกำลังใจให้โจอี้นะเพลงต่อๆไปถ้ามีโอกาสมาอีกกูจะรอรับมึงเป็นแขกรับเชิญจนกว่ามึงจะพูดรู้เรื่องอ่ะ
โอเคมึงพูดได้ดีมากถึงที่โอ๊ต
ยังไม่ได้พูด
ครับอ่าคือ คือเหมือนที่พี่โอ๊ตบอกครับผมเล่าเรื่องผีผมก็พยายามที่
เราเรื่องอะไรนะ แหมไอสัตว์เห็นร้องเพลงเก่งแต่หลบเสียงใส่กูซะด้วย เล่าเรื่องผี
เรา
โอ้โห ครับอย่างที่บอกครับผมก็พยายามที่จะไปเล่าให้คนอื่นฟังก็ แบบเดียวกันอย่างที่พี่โอ๊ตเจอแต่ว่า
อ่า
อ่าเนื้อเนื้อสิ่งนั้นก็ อ่า ไปไหนแล้วผมเนี่ยพี่บอลช่วยผมด้วย
กูจะช่วยอะไรมึงล่ะ
ก็
กูแค่ขอบคุณพี่โอ๊ต
ขอบคุณพี่โอ๊ตขอบคุณพี่ป๊อปนะครับ
เออ
ครับ
ซึ่งผม ถ้าถ้าพูดถึงเอ่อผมเป็น เขาเรียกว่าอ่า เป็นโอกาสของผม
เออ
อ่า
มาแล้วเป็นโอกาสละ
อ่าขอบคุณที่
ไอสัตว์คำว่าโอกาสมันคิดยากขนาดนั้นเลยวะ
ที่พี่ พี่ป๊อปพี่โอ๊ตให้โอกาสผมอยู่เสมอตั้งแต่แบบผมอ่าเริ่มเข้าวงการก็คือก็มาเจอกันนะครับก็มันคือ ขอบคุณที่ให้โอกาสเด็กบ้านนอกอย่างผมแล้วกันครับ
โจอี้ภูวศิษฐ์
ขอบคุณครับ
เก่งมากน้องไอ้เหี้ยมึงสุดยอดว่ะ
มันดีใจแล้วรู้ไหม ดีใจที่มันพูดจบ เชื่อกูไหม
เหนื่อยกันหรือยังฮะเนี่ย
เฮ้ยจริงๆคอนเสิร์ตจบได้แล้วนะ
จริงๆนี่มันอิ่มเอมแล้วเราเริ่มกี่โมงฮะหกโมงสิบห้าถูกไหมตอนนี้นะครับนาฬิกาของผมเนี่ยห้าทุ่มตรง
เออรายการมึงแพงไหม ถามดูถามดูถามดู
อ้าว ไอสัตว์ฟิตเช็คเหรอ
พี่เช็คพี่เช็ค
คืออย่างนี้ครับ โคตรคูลนี่มันเปลี่ยนไปด้วยบุคคลที่มันยอดเยี่ยม
ครับผม
ทีมงานที่มันยอดเยี่ยม บรรยากาศที่มันยอดเยี่ยม
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้